สสสนะคะโดยเครือข่ายงดเหล้าชวนชุมชนค่ะมาเสริมพลังตับ ฟื้นพลังชีวิต ฟื้นร่างกายจิตใจ ฟื้นความสัมพันธ์ และฟื้นเศรษฐกิจในครอบครัวนะคะซึ่งส่งผลต่อสังคมสุขปลอดเหล้านะคะในการสร้างสุขภาวะองค์รวมของชุมชนสู่สังคมในอนาคตค่ะ วันนี้สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะคะหรือว่าสคลสนับสนุนโดยสสสได้จัดกิจกรรมเรียนรู้เสริมพลังตับฟื้นพลังชีวิตด้วยอาหารและก็สมุนไพรประจำท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนผู้ลดละเลิกสุราและก็ดูแลผู้ติดสุราในชุมชนในช่วงเข้าพรรษาสามเดือนค่ะโดยปีนี้ก็มีแคมเปญนะคะรณรงค์ก็คือสังคมสุขปลอดเหล้าภายใต้กรอบแนวคิดชุมชนสุขภาวะปลอดเหล้าแปดด้านในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะซึ่งวันนี้ก็มีนายปฏิวัติทองเพชรจันทร์ในอำเภอบางกล่ำจังหวัด songkhla นะคะได้มอบหมายให้ปลัดอำเภอนะคะมาเป็นประธานและก็กล่าวเข้าร่วมในกิจกรรมซึ่งจัดขึ้นที่เทศบาลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัด songkhla ค่ะ ด้านนางสาวพิมณีเมฆพายัพผู้จัดการโครงการรณรงค์ฤดูกาลสุขปลอดเหล้าและงดเหล้าเข้าพรรษานะคะกล่าวถึงที่มาของกิจกรรมครั้งนี้ค่ะว่าเครือข่ายงดเหล้าใช้แนวคิดและก็แนวทางการรณรงค์ฤดูกาลสุขปลอดเหล้าซึ่งเป็นการเสนอแนวทางให้คนในสังคมใช้โอกาสในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาค่ะที่มีเวลายาวนานถึง แปดสิบแปด วันหรือว่า สิบสอง สัปดาห์หรือว่าที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า สาม เดือนนั่นแหละค่ะในการจะได้ฟื้นฟูร่างกายจิตใจฟื้นความสัมพันธ์ต่อตนเองและคนในครอบครัวรวมไปถึงการฟื้นเศรษฐกิจนะคะเพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่รับขวัญสู่ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงผ่านกิจกรรมออนไลน์และก็ออนไซต์โดยมีช่องทางนะคะที่เปิดให้ผู้จะเข้าร่วมโครงการสามารถสมัครได้ทางเพจ Healthy Sobriety ค่ะเพื่อให้เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายที่มีไลฟ์สไตล์และสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในชุมชนเสมือนรวมทั้งการรณรงค์ร่วมกันภายใต้เครื่องมือคือชุมชนสุขปลอดเหล้า ซึ่งสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะในครั้งนี้ก็มีการนำเครื่องมือของชุมชนปลอดเหล้าแปดด้านคือการนำพลังชีวิตสุขแปดด้านมาออกแบบเป็นหลักสูตรเสริมพลังตับฟื้นพลังชีวิตด้วยอาหารและก็สมุนไพรอย่างที่เห็นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารและก็สมุนไพรในท้องถิ่นโดยจะมีเนื้อหาหลักๆอย่างเช่นนะคะด้านแรกก็คือความรู้ความเข้าใจเรื่องตับกับพลังชีวิตและตับกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สอง แนวทางการฟื้นฟูพลังตับพลังกายโดยใช้โอกาสสามเดือนในเทศกาลเข้าพรรษา สาม การให้ความรู้ด้านสรรพคุณของวัตถุดิบท้องถิ่นนำมาปรุงอาหารหรือนำมาเป็นน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อล้างพิษและเสริมพลังตับรวมทั้งสาธิตการเตรียมสมุนไพรการแช่การประคบการพอกนวดเพื่อดีท็อกลำไส้และก็ล้างพิษตับขั้นต้น สี่ ก็คือการเตรียมการปรุงน้ำดื่มสมุนไพรอาหารว่างและก็อาหารมื้อหลักจากอาหารและก็สมุนไพรท้องถิ่นอย่างน้อย สิบสอง เมนูค่ะ ซึ่งเหล่านี้นะคะก็ได้มีการถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจนะคะได้นำไปปรับใช้เพื่อฟื้นฟูพลังตับนะคะซึ่งก็มีด้านอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยสุขแปดด้านหรือแนวคิดและก็แนวทางการดำเนินงานของฐานการเรียนรู้เสริมพลังตับฟื้นพลังชีวิตด้วยอาหารและสมุนไพรค่ะ